นี่ครับดอกแรกโอ้โหครับเขามากับพ่อเลย้เห็ดละโงกขาว
โอ ยไข่ใหญ่แห้งดอกงูขาวกำลังสิออก
นี่ครับต้องสีงามๆเลยเนาะ
แมนค่ะ
ดอกนี้ครับเอามันๆครับ
จ้า อุ้ยสามไข่เลย
นี่ครับ นะครับโอ้นี่ครับ
ไข่หนึ่งงามแห้ง
ทางปีสองไข่ครับนั่นเห็นปะครับ
ใช่ค่ะ
ออกยังสีว่าท่านใหญ่แห้งไปไหนเนาะ
แมนจ้ะ
กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมื้อเช้าพอดีครับสำนี
ไป
เห็ดละโงกขาวครับโอ้โห
ดอก ออกใหม่จ้ะงามแห้งนะบ่าวยง
ดอกใหญ่แห้ง
เอาเลยจ้าละโงกใหญ่เฮา
ไข่ใหญ่ๆ โอ้โห
กำลังเป็นดอกได้มืออื่นเสาคือจะจุ่มหักเลย
ขึ้นดอกพอดีเลย
แม่นจ้ะงามแห้ง
งามๆเลยครับ เห็ดไข่เขียวครับดอกงามๆนี่ครับกำลังออกใหม่ครับเป็นไข่ขึ้นสีเลย มือนี้เดี๋ยวได้ไข่เป็ดตัวนี่ เห็ดผึ่งซาดครับปุ่นเห็ดเซาลั่น
เป็นแล้วจ้า
ดอกงามอยู่เห็ดละโงกครับ
มีไข่เนาะคืนนี้เนาะ
แม่นมีไข่หน่อยหลายอยู่เด้
มื้ออื่นเช้าคือสิมีแต่ดอกใหญ่
ปิดไว้ โอ้ย
ไข่หน่อยหลายอยู่จ้ะ
บ่อยากสิบรรยายว่า
ออกดอกสิมุมใหญ่ส่ำใดนั่นเนาะ
แม่น
อู้ไข่หน่อยเต็มเลยแม่
ครับโอ้สองไข่เลย
กำลังออกเลยจ้าสองไข่งามเนี่ย นี่คิดว่าสิเป็นละโงกขาวเลยจ้ะ
ขาวเหลืองแล้ว
ขาวขาว จ้ะ
แสดงว่ามันต้องดอกใหญ่กว่านี้อีก
อุ้ยทางผุนเรียงคิวอยู่ค่ะ
โอ้โหว่าเป็นตะมวนเลยครับ
เรียงคิวนะจ้าใหญ่กว่านี้จ้า
โอ้โหความงดงามครับพูนพี่น้องหอดผุดปาดเลยพูนขาวขาวแมนมันเป็น ดอกงามแห้ง
งามแห้งจ้า ละโงกขาว
พอดีเลย เหมือนกับซ้ำอันนั้นเนาะเกิดยังอ่ะ
ยังไข่อ่ะ
เห็ดเฟืองนะเห็ดฟางนะครับ
แมนดอก
เขามีเจ้าถิ่นมิตรผีเสือครับ
เป่าแม่นบ่เป่าไหแม่นบ่
เมื่อวานนี่พาไปเก็บเห็ดปวกเมื่อนี่พามาเก็บเห็ดละโงกจักสีจังใดเนาะบ่ยง
จักเสียเบาดา แต่สิป่าใดกันแน่เนาะ
โอ้ยมาแน่งมาแน่งครับ มาเลยครับปลาบัญญกุดครับนี่โดงใหญ่ครับ จัดไป แต่มังปูมาด้วยครับ นะครับมันมัน
มันมาเลยจ้า
หมดลิ้น
ละโงกจ้ะ
ดอกงามมาเลย
งามแน่จ้ะ
นี่จังสีเลย
นี่จะเห็นละโงกขาวเนาะหมู่นี่เนาะ
แต่ได้ไข่เต็มกระตาก็สุดยอดแล้วเนาะครับมื้อนี้หากใหม่อันตัวใดเรื่องนี้เราบ่ต้องห่วงเลยว่าดอกขึ้นใหญ่ขึ้นมานี่ สุดยอด
มันสมบูรณ์เลยนะ ใหญ่แฮง ดอกแม่จ้ะสวยงามแฮง
ครับ
เห็ดผึ้งแดงจ้ะงามๆเลย ไข่งามเลยจ้ะมื้อนี้ เลี้ยงเป็ดไว้บ่มาหาเก็บไข่
ไข่เป็ดป่า
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งงามๆเลยจ้ะ
นี่ครับ กำลังจะถอดหมวกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยดอกงามแห้ง
แห้งเด้อแห้งออกดอกจ้ะ
ไข่ล้วนๆเลยครับวันนี้มีแต่ไข่เลย โอ้ยสำนีแกงแสบพอดีเลย
ละโงกขาวเด้อจ้ามื้อนี้
เลือกได้ไข่รุ่นนี้ครับ นี่เถิบรุ่นน้อยเบ้า
ต้มยำพอดี งามแฮงจ้ะ มา มาซอยกันเก็บเห็ดละโงกจ้ะ
มีไข่หน่อยฮะเอาไว้มื้อ
ไปมื้ออื่นเอาใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าเหลือ
พูดแล้ว
ยังขึ้นดอก
เก็บไปเลย ฝนมันตกใส่มันจะเก็บง่าย ครับ เห็ดผึ้งกระจรดำครับ นั่นนะเห็ดละโงก ละโงกเลย
อืม
กินฮอดต้มยำกุ้งเด้เนาะต้มยำทะเลครับใส่เห็ดละโงก
อืม
นี่ครับ ไข่หน่อยๆก็มีหลาย อยู่โซนนี้พอดอกนี้ก่อนครับเอานี่แหละครับ
เป็นยางไล่พดอยู่บ่
อยู่ใกล้ๆกันครับ
อืม
เริ่มขยายเรื่อยๆเนาะ
แม่นแฮ่งเด็กแฮ่งออกใหญ่
พี่ใครเนี่ยครับ งามๆเลยคุณ ดอกนึงก็ต้องนาตุ้ม ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนกว่าครับ เริ่มย้ายไปเรื่อยเฮ็ด หัวขาวไป ดอกนึงครับ
อืม
ครับ กำลังใหญ่ มาพอที่เด็ดครับพี่น้องเบิ่งครับของเดียว
กินแห้งแห้งเห็ดปวกแบบนี้แหม
เห็ดปวกขาว
แม่นจ้ะ
ญาติกับเห็ดปวกตามละ
กินนี่บ่ต้องบรรยายเลยเนาะ กิน
หลากหลายเห็ดเนาะมื้อนี้เฮาได้ครับทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดผึ้ง
แม่นค่ะ อืมกิน
เห็ดปวกตาบครับต้องใส่เสียมบ่ อุ้ยออกจาก เศร้าดอกเลยเนาะ คือจะเต็มกระตาเลยนะครับ
งามแฮงเลย
สองไก่ครับอันนี้ ละโงกเหลือง
หกเหลืองมันหลอกง่ายจ้ะ
ดอกงามเลย นี่ครับดอกงามๆเลยครับ กำลังขึ้นใหม่เลย
อุ้ยดอกเนาะ
แม่นงามมะลี
ถ้าเป็นดอกคือสิใหญ่ค่ะ ใหญ่ใช่ค่ะ
เห็ดผึ้งสาดครับ
ฟัง แต่ดอกงามเด้อ เห็นไหมเบิ่งเลย
ผึ่ง ผึ่งขาเกี่ยงมันวะ ดอกงามแห้ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ ถ้าเราดอนโอ้โหอยู่บุญ ดอกงามพอแล้วอยู่ โอ้ดอกดอกงามพอแล้วอยู่ โอ้ยเห็ดปกตาปล่อยแล้วครับ
งาม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยอดมันมัน
ไปค่ะ
ไอ้ยา ปนแสบๆเลยเนาะ ช่วงท้ายขาออกครับเห็ดละโงกขาว มันมันครับ สำหรับคืนนี้ ตีสองแล้วครับตอนนี้ มากับเห็ดปวกก็เห็ดปวกหมานะได้เห็ดปวก ดอกงามแห้ง ว้าว ครับ หอยปะปวก ครับ
หมูไงวะ
มาเราดีอาบบ่
ครับ
เออทายเอาเอาบอกว่าทายมัน
ออกมาเรื่อยๆครับทั้งสี่ละ
ฝนบ่มาเนาะ
ถ้าฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ผมสุดยอดแล้ว
อ๋อรอผลกันเหรอ
หลายจ้ะ ดินยากค่ะสอ
พอแล้วครับพอแล้วครับ สี่ดอก
นี่ดอก
เราได้ครับ
มาเนี่ยครับเบิ่งมาอีกแล้วพออีกแล้วมือใหญ่
บุ่งเลยกินเนาะ